หมดยุคกินน้อยอดอาหารนะครับ ลองทำแปดข้อนี้นะครับผอมได้หุ่นดีด้วยนะครับนะมาถึงยุคสมัยนี้นะครับการใช้การอดงดมื้ออาหารครับใช้ยาลดน้ำหนักนะครับเพื่อลดรูปร่างลดไขมันนะครับลดน้ำหนักเนี่ยครับมันก็จะหมดยุคไปจริงๆแล้วนะครับถ้าเรากินอาหารที่มันดีมีประโยชน์รู้จักสารอาหารที่เรากินนะครับในช่วงลดไขมันลดน้ำหนักตัวนี้ปั๊บนะครับมันก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันมีอะไรบ้างมาดูกันอันแรกเลยข้อแรกเลยครับกินอิ่มในในมื้อเลยนะครับใครสะดวกกินสองกินสองนะครับใครสะดวกกินสามมื้อกินสามมื้อครับแต่ต้องไม่มีกินจุกจิกนอกมื้อเด็ดขาด อันที่สองเลยครับกินน้ำเปล่านะครับให้เป็นนิสัยเลยนะครับจิบตลอดเวลานะอันที่สามครับงดกินเครื่องดื่มที่มันมีรสหวานเนี่ยเด็ดขาดเลยนะครับอันที่สี่กินโปรตีนนะครับให้พอให้ถึงนะครับในแต่ละวันนะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยคือ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก เท่าของน้ำหนักตัวเข้าไปนะครับในแต่ละวันนะครับคำนวณเนี่ยง่ายๆเลยนะเนื้อหมูปลาไก่เนี่ยหนึ่งอุ้งมือนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรัมแล้วนะครับแล้วก็ไข่เนี่ยประมาณหกกรัมโปรตีนนะครับอันที่ห้านะครับจะหยิบจับอะไรใส่ปากคิดเสมอนะครับว่ามันคืออะไรนะอันที่หกนะครับกินคิดทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายนะครับไม่ว่าจะเตรียมกับข้าวการกินนะครับการออกกำลังกายบ้างนะครับอย่าเครียดนะส่วนที่เจ็ดนะครับเลิกชั่งน้ำหนักทุกวัน นะครับนะให้โฟกัสไปที่สัดส่วนที่มันลดลงไปแทนนะครับอันที่แปดเลยอันนี้สำคัญมากนะครับอย่าหยุดทำนะครับทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับมีความสุขนะครับกับสัดส่วนที่มันลดลงมาเซลลูไลท์ที่มันเริ่มหายไปนะครับทีละน้อยลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเราโฟกัสไปที่จุดแบบนี้ เจ็ดแปด ข้อนี้นะครับมันจะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยเป็นเรื่องง่ายและก็ทำได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับผมมีโปรแกรมนะครับในการกินนะครับที่สามารถนะครับช่วยลดน้ำหนักได้ดีทีเดียวนะครับใครที่มี plan ในการอยากลดน้ำหนักลดพุงตัวนี้ครับก็สามารถพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ